I'm like hot sauce, hot sauce. BABYMON about to blow your mind. Know what about 'em?
สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน A Little Sibling วันนี้พารินมีไปแข่งเต้นเพลง Hot Sauce ค่ะ ก่อนที่พารินจะไปแข่งเต้นนะคะ มีเพื่อนๆหลายคนค่ะ ถามพารินมานะคะว่าทำไมผมพารินถึงสวยจังเลยนี่ สวยไหมคะทุกคน นี่ค่ะ เพราะว่าพารินใช้แชมพูกับ conditioner อันนี้นะคะ แชมพูมาเลยค่ะ conditioner มาด้วย นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือแชมพู อันนี้คือ conditioner ค่ะ นี่นะคะแชมพู Johnson Active Kids Shiny Drop Shampoo มีรูปตัวหญิงด้วยค่ะ ส่วนต่อไปคือ conditioner ค่ะ Johnson Active Kids Shiny Drop Conditioner ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากผมสะอาดสะอาดสวยๆแบบพลินนี่ ใช้อันนี้เลยค่ะ Johnson Active Kids ค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆอยากผมสะอาดเหมือนพารินแล้ว ถ้าอย่างนั้นไปอาบน้ำก่อน แต่ว่าพารินอาบน้ำเสร็จแล้ว ถ้าอย่างนั้นพารินไปทำผมให้เสร็จก่อนดีกว่า เจอกันที่งานนะคะ เป็นกำลังใจให้พารินด้วยค่ะ
ก่อนจะมาถึงวันนี้น้องพลินซ้อมหนักมากค่ะ ทุกวันหลังเลิกเรียนจะขอเปิดเพลงแล้วเต้นเองอยู่หน้ากระจก บางวันก็มีน้ำตา แต่มาม่ารู้ว่า หนูกำลังเติบโตในสิ่งที่รักจริงๆ
เพื่อนๆครับวันนี้พระสินจะมา ดูเจเต้แข่งเต้นครับ ไปดูเจเต้ซ้อมเต้นก่อนดีกว่าครับ ที่ ICS ครับ
ตึงล็อกเลยนะ หมายถึงว่าอย่าให้แขนแกว่งนะลูกแข็งแรงไว้จึ๊ดตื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 ดอันนี้คือไหล่ธรรมดาใช่ไหมคะ ถูกแล้ว แต่ว่าเราดึงตัวแบบเนี้ยเนี่ยถูกต้อง5 6 7 8ตึงตึงแค่นี้ ชะ ชะชะข้าง5 6 7ชิดก่อนได้ไหม5แค่นี้แล้วค่อยตึงตะตึงตะ everybody เจเจเจเด สวยนั่นแหละ ยิ้มหน่อย อย่าหน้าเบิ้งร้องได้ร้อง โอเค จะได้สนุก ปังปังร้อนมอง ร้อนร้อนค่อยๆเหยียบเท้าเต็มๆมันยุบมาก แต่ว่ามันมันมาก มา
ตอนนี้ซ้อมเต้นเสร็จแล้วค่ะ ตามไปกันที่ม.รังสิตนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ค่ะก็แพรนะเรียนที่นี่มาค่ะจะบอกว่าตอนนั้นเรียนที่นี่นะคะ ก็คือสนุกสนานมากๆชีวิตนักศึกษาคือดีมากๆมีเพื่อนเยอะมาก แล้วก็อันนี้ค่ะ ตึก3เป็นตึกเรียนสมัยก่อนเนอะที่เรียนจะบอกว่าที่นี่คือแบบ เปลี่ยนไปเยอะมากกว้างขวางแล้วก็ตึกใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวพาเด็กๆเดินดูรอบๆมหาวิทยาลัยหน่อยค่ะ อยากเดินดูไหม
อยากค่ะ
ไปเดินเล่นกันหน่อยค่ะ
เพื่อนๆแล้วพอดีมาม่าเล่าให้พารินฟังนะคะ ว่ามาม่าได้แฟนที่นี่ด้วยค่ะ
ก็คือป๊าป๊าน้องพลีน้องประสิทธิ์ก็เรียนที่นี่ค่ะ เราเจอกันที่นี่แหละทุกคน โอเคเดี๋ยวพาเด็กๆไปเดินเล่นนิดนึงค่ะ
ทุกครั้งที่ได้มีโอกาสกลับมาที่นี่ มาม่ารู้สึกเหมือนได้กลับบ้านอีกครั้ง ที่นี่ไม่ได้เป็นแค่ที่เรียนจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวครอบครัวเราค่ะ มาม่าฝันไว้ว่าสักวันอยากกลับมาที่นี่อีก แต่ไม่คิดเลยว่าจะกลับมาพร้อมลูกๆที่เป็นความภูมิใจที่สุดในชีวิต
ค่ะตอนนี้บรรยากาศคึกคักมากเด็กๆเยอะมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ เราอยู่กันที่งาน Asia Student Art Festival ค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ
มาแข่งเต้นค่ะ เมื่อกี้หนูเห็นคนเล่นไปเลยเขาเดิน
ใช่วันนี้เด็กๆเยอะมากเลยค่ะ ดูแบบน้องๆที่มาแข่งก็คือเยอะมากๆเลยวันนี้น้องพลีก็คือมาแข่งเต้นนะคะ เต้นเพลงอะไรนะคะ
ฮอตสวด
Hot Sauce ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่พรินด้วยนะคะ วันนี้ฝึกซ้อมมาอย่างหนัก วันนี้พลินมีคุณครูมาเชียร์ด้วยค่ะพลินรอคุณครูอยู่ อยากได้กำลังใจจากครูบูมใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรารอพี่เขาเรียกแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไป ตอนนี้ยังไม่ถึงรอบของน้องพลินนะคะ เราเก็บบรรยากาศมาให้ดูก่อนนะคะ ทักขพรค่ะ เลขที่15ค่ะ
ตอนนี้พารินอยู่กับคุณยายของพายินค่ะ ให้คุณยายให้กำลังใจหน่อยค่ะ
สู้ๆหลานรัก เต็มที่เลยลูกนะคะทำได้อยู่แล้วลูกโอเคค่ะ
ลุยกันเลย
ลุยเลยไหนใต้เนี่ย
ให้ยายทำท่าฮัทการให้ดูหน่อยค่ะ
ท่าไหนท่าไหน
ตอนนี้พารินอยู่กับทัชชินแล้วก็เอวาค่ะ วันนี้เอวามาแข่งอะไรคะ มาแข่งเต้นค่ะ ทัพพิมแข่งอะไรคะ Dance เหมือนเดิม เพลงอะไรคะ เพลง My House of Sweet Dream ค่ะ So Cool So Bad เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ทำให้เอามาทำยาย
เชิญครับน้องบนเวทีครับใน session นี้นะครับน้องผู้เข้าแข่งขันทุกคนครับเชิญครับ
ตอนนี้หนูรู้แล้วค่ะว่าบรรยากาศเป็นยังไง อ๋อนี่คือเขาแข่งรำค่ะ
คนจะเยอะมากนะครับช่างภาพ
มั้งนะคะ แล้วก็แข่งบัลเล่ต์ด้วยค่ะ
ก็จะเยอะมากเลย
ตอนนี้หนูรู้แล้วค่ะว่าเขาแข่งกันยังไงไปกันเลย
เชิญเลยครับมาแบ่งมาสองทีมได้นะครับด้านนี้ได้นะครับ
ลำดับถัดไปครับหมายเลข 15 next number 15 ขอเชิญพบกับ พระกพรครับ
Go higher, wherever we are. Baby, monster girls got that ooh, ooh, ah. Hot sauce, hot sauce. Everybody wants some, but can't handle what I brought 'em. I'm like hot sauce, hot sauce. Everybody wants some, but can't handle what I brought 'em.
ทุกครั้งที่เห็นลูกเต้น หม่าม้ารู้สึกเหมือนได้เห็นความฝันของลูกเป็นจริง
Everybody wants some, but can't handle what
จากเด็กตัวน้อยที่เคยเต้นเล่นในห้องนอน วันนี้ลูกยืนอยู่บนเวทีใหญ่ระดับเอเชียแล้วค่ะ
Fire, go higher, wherever we are. Baby, monster girls got that ooh, ooh, ah. Hot sauce, hot sauce. Everybody wants some, but can't handle what I brought 'em. I'm like hot sauce, hot sauce. Everybody wants some, but can't handle what I brought 'em. I don't think you're ready, feeling deadly tonight. BABYMON, about to blow your mind. We about to leave you breathless. Call the doctors, paramedics, 'cause the stage on fire. I'm not talking pyrotechnic. Got the chili pepper, jalapeno, too addictive, red hot Cheetos. Wait, we move it like wasabi. Baby monster, bring the party. Step to the beat, came ready to eat. You know we bring the flavor. Turn up the heat, they calling us beast, calling monster behavior. Hot sauce, hot sauce. Everybody wants some, but can't handle what I brought 'em. I'm like hot, hot sauce, hot, hot, hot sauce, hot. Everybody wants some, but can't handle what I brought 'em. Hold, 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 hold up. Fire, go higher, wherever we are. Baby monster girls got that ooh, ooh, ah. Fire, go higher, wherever we are. Baby monster girls got that whoop, whoop. Hot sauce, too hot, hot, hot sauce. Yeah, baby monster got that hot sauce, too hot, hot, hot sauce. Yeah, baby monster got that.
ขอบคุณนะครับหมายเลข 15 พักพรนะครับที่เพิ่งจบไป พักพรนะครับ
สู้ๆเจเจ
คนต่อไปหมายเลข 15 ครับพักพรนะครับพักพรได้ Merit Award ครับ ต่อไปครับ 16 ครับผมปันธิกา ปันธิกานะครับ ปันธิกาหมายเลข 16 ได้ที่ 2 ครับผม
เก่งแล้ว นี่ไงน้องไปถ่าย
ไม่น่าเรียกให้มาอยู่ข้างหน้าเลยอยู่หน้าตึกเลยนะ
ไม่ว่าจะได้รางวัลหรือไม่สำหรับหม่าม้าวันนี้หนูพลินคือผู้ชนะในใจของเราค่ะ
เย้เจเจลงมาแล้วค่ะนี่ ตอนนี้คะแนนดีกว่าคราวที่แล้วด้วยแหละก็ถือว่าน้องทำเต็มที่แล้วค่ะ ชนะใจหมามาแล้วก็เก่งแล้วจริงๆชนะใจครูบูมด้วยถือว่าคราวนี้น้องทำได้ดีกว่าทุกๆ
ชนะใจครูด้วย
ครั้ง ก็คือมีการพัฒนาในทุกๆเวทีแหละเพราะว่าเขาก็แบบพัฒนาขึ้นในทุกๆ ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ลูกสาวต่อไปนะคะ เก่งแล้วค่ะวันนี้
อาลินได้ของขวัญจากคุณยายด้วยมาแกะกันเลย
เช ขอแกะของขวัญจากคุณยายก่อนค่ะ
ให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาข้างล่างนะคะว่ามันคืออะไร
เอ
ปกติคุณยายชอบให้เงินหนู
<laughs>
แต่ว่าหนูก็วางเงินไว้มั่วๆ
เงินใครๆก็อยากได้นะลูกถ้าคุณยายให้แล้วหนูไม่เอามาม่าเอานะคะ
ได้แต่ขอให้เป็นโทรศัพท์อะ
โอ้
อะไรเนี่ย
<laughs>
อ๋อรู้แล้วเงินค่ะ
เอากลับไปแกะที่บ้าน เผื่อเดี๋ยวเยอะ
เงินชัวร์ค่ะ
โอเค